เปิดเบิ่งกันครับ โอ้ ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่พี่น้อง ครับ เนี่ย โตนลงแล้วครับพี่น้อง โตนครับ มันโตนลงพี่น้อง เบิ่งดูครับ นั่นน่ะ กบโตนลงเลยครับนี่ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้องป้องปายทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยครับพี่น้อง กับช่องอีสานบ้านทุ่ง Channel นะครับ ตอนเช้าๆ นาทีครับพี่น้องนะครับ ประมาณตอนนี้ก็ประมาณ 6 โมงกว่านะครับ ผมว่าผมดักแงบไว้อีกแล้วครับพี่น้องนะครับ กะสิมายามแงบครับนะครับ ในสระนี่ครับพี่น้อง สระเก่าครับนะครับ สระเคยที่ได้กบตัวใหญ่นะครับพี่น้อง ว่ามันสิถืกคือเก่าอีกบ่ครับ เมื่อวานที่มาใส่แงบไว้นะครับ ก็เห็นหม่องกบมันนั่งนะครับ กบหม่องมันอยู่นะครับ ก็เลยใส่ไว้หม่องเก่านะครับ ให้พี่น้องเบิ่งครับ หม่องเก่านี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ หม่องเก่าครับ สระเก่า สระหน่วยที่เฮาเคยมาใส่นะครับ หากินอยู่เลาะอ้อมแอ้มที่เราพี่น้อง บ่ไปใส่มาใส่เถอะครับ มันสิเป็นจังไดครับ มันสิถืกบ่มื้อนี้ เนี่ย โตนลงแล้วครับพี่น้อง โอ้ อยู่ใกล้แงบกับโตนลงนี่ครับ แต่อยากสิถืกบ่ถืกแน่ครับ บ่ถืกครับพี่น้อง นี่โตนลงนี่เมื่อกี้ จากนี่ครับ นั่งเฝ้าแงบอยู่บ่เข้าแงบเลยครับ โตนจุ่มลงบัดหนึ่ง แสดงว่ามีกบอยู่ครับ แต่ว่ามันเฮ็ดทางเข้าทางเดียวนะครับนี่ มันก็เลยบ่รู้จักหม่องสิเข้าใช่บ่ครับ หลังแรกไปแล้วครับ บ่มี ไปลุ้นหลังที่สองครับ มันจะมีโตอีกบ่ หลังที่สองก็ใส่หม่องเก่าครับพี่น้อง เป็นจั่งใดครับ มันสิคือบ่ เนี่ยครับพี่น้อง ผมเห็นมันอยู่นะครับ ให้พี่น้องเบิ่งหม่องกบอยู่นะครับ นี่ครับ มันนั่งอยู่ครับ นี่ ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้อง นั่งอยู่นี่แหละครับ อันนี้มาลุ้นกันครับ มันสิมีบ่ ใส่สองเทื่อแล้วครับ บ่มีครับพี่น้อง เบิดแล้วบ่กบนี่นะครับ บ่มีนะครับ เดี๋ยวให้มันมาก่อนครับ หลังที่หนึ่งกับหลังที่สองบ่ถืกครับ ก็สิได้ไปลุ้นอีกหลังสามหลังสี่นะครับ ไปเรื่อยๆครับ ใส่ไว้ 14 หลังนะครับ มื้อวานนี้นะครับ เดี๋ยวก็สิไปลุ้นซุมพุ้นล่ะพี่น้อง สองหลังนี่บ่หมานครับ ไปครับ ไปลุ้นหลังต่อๆไปครับพี่น้อง ลุ้นหลังนี้ครับพี่น้อง หลังที่สามนะครับ นี่ครับ ใกล้ๆนี่ครับ หลังที่สาม จะมีโตปะครับพี่น้อง อ๋อ มีอยู่ครับตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ ก็ใส่กำลังงามๆ พอดีพอดีนะครับพี่น้อง สิมาลุ้นในสระนี่กันอีกครับ สระนี่สระเก่าสระเดิมครับ ไปไสมาไสก็ใส่แต่สระนี่ครับพี่น้อง นะครับ หม่องเฮาได้กบนะครับ ขนาดเฮาใส่ได้แล้ว มันก็ยังมีกบอยู่ครับพี่น้อง นะครับ หลังที่พุ้นครับ มันโตนลงพี่น้อง เบิ่งดูครับ นั่นน่ะ กบโตนลงเลยครับนี่ครับ นี่คือหลังที่สี่นะครับ หลังที่สี่อยู่นี่นะครับพี่น้อง หม่องเก่านี่แหละครับ ใส่หม่องเก่านะครับ กับหลังที่ห้าก็ใส่หม่องเก่าครับพี่น้อง นะครับ หลังที่ห้าใส่หั่นครับ เบิ่งหลังนี่ก่อนนะครับ นะครับ ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว แสดงว่ามีโตอยู่ครับ สามโตครับพี่น้อง นะครับ กำลังงามๆ พอดีพอดีเลยครับ นี่ครับ สามโตครับ ลุ้นหลังนี้กันอีกครับ หลังที่ห้าครับ สิมีโตป่ะครับ พุ้น เต้นลงนะครับพี่น้อง เต้นต่อหน้าต่อตาได้ครับนี่ กบน้อย หลังที่ห้ากับสามโตครับ นี่ครับ มีแต่รุ่นน้อยๆหนึ่งครับ 2 นิ้วประกบกันนะครับ กบ กบปีนี้หลายครับพี่น้อง เพราะว่าได้เฮ็ดข้าวนาปังนะครับ ลุ้นหลังที่หกครับบัดนี้ หลังที่หกนะครับ บ่รู้ว่าสิมีโตบ่นะครับ เงียบๆ แถวนี้นะครับ บ่มีครับพี่น้อง นะครับ หลังที่หกบ่ถืกแล้ว หลังที่เจ็ดเป็นจั่งใดนะครับ หลังที่ 7 กบน้อยครับ ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ หลังที่ 8 ครับ หลังที่ 8 ก็บ่มีหยังครับ ลุ้นหลังที่ 9 กันครับ เบิ่งโตกบด้วยครับ เป็นจั่งใด โอ้ ถืกอยู่ครับ ตัวหนึ่งครับพี่น้อง นะครับ มันเกี่ยวดีนะครับ เนี่ย เข้าไปเกี่ยวได้จั่งใดครับ หลังที่ 10 กับหลังที่ 11 นะครับ บ่รู้ว่าสิมีโตบ่นะครับพี่น้อง คือมิดๆ นะครับ เปิดเบิ่งก่อนครับ โอ้ ครับพี่น้อง ตัวใหญ่ครับ ใหญ่อยู่ ใหญ่อยู่พี่น้อง ครับ โอ้ นี่ครับ ก็ถือว่าตัวใหญ่ครับพี่น้อง นี่ครับ ในแงบนะครับ ไปลุ้นหลังนั่นกันครับ เต้นลงแล้วพี่น้อง เนี่ย เต้นลงแล้วครับ เข้าแงบบ่เนาะครับ เอา เข้าอยู่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ มาเบิ่งหลังที่ 12 กันครับ นะครับ หลังที่ 12 ดักไว้ในสระนี่นะครับ สระน้อยๆ นะครับพี่น้อง บ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดครับพี่น้อง มาเบิ่งกันครับ โอ้ย เรียบร้อยครับพี่น้อง นะครับ อันเรียบร้อยนี่บ่แม่นหยังครับ เรียบร้อยนี่ เพราะว่าคนเอาครับ นะครับ คนเอา นี่ครับ พี่น้องเบิ่งโลดครับ คนเอากบในแงบนะครับ เนี่ยครับ พี่น้อง คันเฮาดักแงบนะครับ ดักใกล้หม่องคนเที่ยวหรือว่าคนเห็นนะครับ มันก็สิเอากันง่ายๆ จั่งซี้นะครับ ดีที่เพิ่นบ่เอาแงบไปนะครับ แงบเฮ็ดเอง นี่ครับ ฮอยเพิ่นเปิดเอาครับ นี่ครับ อันนี้คือฮอยที่เฮาเฮ็ดไว้ แต่อันนี้คือฮอยเพิ่นเปิดเอานะครับ นี่ครับ ลักไปแล้วครับ กบในแงบครับ ไปครับ ไปหลังต่อไปครับพี่น้อง บ่แน่ใจว่ามันสิมีกบบ่นะครับ สองหลังนี้ครับ คือทรงเงียบๆ มันเด้ครับพี่น้อง มีตัวหนึ่งนี่ครับ นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง ตัวหนึ่งครับ หลังนี้ก็เป็นเงียบๆ จักสิมีบ่มีครับพี่น้อง โอ้ อันนี้มีครับ สองตัวครับ อ้าว หมานครับ หมาน ได้ทั้งเบิดนะครับพี่น้อง ได้อยู่ประมาณเก้าหลังนะครับ เก้าหลังที่ถืกกบนะครับพี่น้อง จาก 14 หลังนะครับ บัดนี้เฮากะสิมาแกะออกนะครับ แกะไอ้ที่มีกบเนี่ยนะครับ แกะออกใส่ผ้าถุงนะครับ นี่ครับ โตกบมีแต่รุ่นนี้นะพี่น้อง ตัวใหญ่นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่นี่ เข้าไปได้ยังไงเด้ครับพี่น้อง นี่ครับ ตัวใหญ่บักเอฟเลยครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้อง ผลงานนะครับ กบ ผลงานกบแงบนะครับ สิได้อยู่ประมาณโลนี่นะครับพี่น้อง นะครับ รวมกันแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับ นะครับ การใส่แงบแต่ละครั้งของเฮาก็ได้กบอยู่นะครับ นี่ครับ ยังมีกบอยู่ครับ